สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อรถคันใหญ่นะคะ จากธนวัฒน์ก่อสร้างเจ้าเดิมนะคะ คือ วางแบบวันนี้เทเทวันนี้เลยนะคะพี่ตั้มนะคะ เป็นคนทำอะไรแบบว่า คนใจร้อนนะคะ ถ้าถ้าได้ทำแบบเสร็จแล้วก็คือสั่งมาเลยนะคะ ปูนนะคะ ค่ะวันนี้เราเทปูนเสร็จนะคะพรุ่งนี้แห้งนะคะ เราก็เอาบ้านติดล้อเข้ามาเลยนะคะ รดน้ำให้มันชุ่มนะคะ
สำนักงานขายอย่างนี้
<laughs>
สำนักงานขายนะคะ ติดต่อกับที่นี้แหละเนาะติดต่อสอบถาม
อ่าติดต่อสอบถามได้จะเป็นเป็นออฟฟิศนั่นแหละนะคะ
อืมเอาก็เฮ็ดป้ายไว้แหละ ติดต่อเฮ็ดป้ายสำนักงานขายติดต่อสอบถามเลยนะเฮ็ดป้าย โอ้ยหมดคันเว้ย ทั้งยุ่งปลอมกับบ้านยุ่งใหญ่มากเลย
ยุงมาข้างหน้ามันได้ยุงเนาะ ข้าง
ได้ได้คำมาน่ะยุ่งนะยุ่งใหญ่อันนี้นะมาเถอะได้
อืม
ยุ่งใหญ่กี่โมงอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะ ก็ยายหวังเอาไปมาผูกนั่งตรงนี้นะคะร่มรื่นเนี่ย
<laughs> ทุกวันใช่
เราตัดไม่ได้นะต้นไม้นี้นะคะ
ใช่ห้ามตัดเด้อต้นไม้นะมีต้นไม้นะมันจะเย็นสบายจ้ะแม่นะ
ไม่ตัดนะ ใช่ มันไม่ร้อน
ไม่ค่อยตัดจ้ะ
<coughs>
ที่อื่นร้อนที่นี่ไม่ร้อนเพราะว่าต้นไม้เยอะ
ใช่ใช่
แม่น่ะชอบต้นไม้นะ ถึงจะมีใบไม้แม่ก็กวาดได้ไม่มีปัญหา
นะคะ
กวาดทุกวัน เราเป็นคนชอบต้นไม้ อะไรที่เป็นธรรมชาติ ต้นไม้อยู่หน้าบ้าน โตแล้ว บ้านลงเอาทิศทางตรงลงเงาไม้
เตรียมพร้อมแล้วนะคะลูกน้องนะคะ
เราว่าแม่นของคุณตาที่ว่าหามากตอนนั้นที่ว่าอันนั้นคือแม่นว่าเจ้าคุณตา เขาขายให้แล้วเนาะคุณตาที่ว่ายกมาจะ
ขายจ้าขายให้แล้วหนูซื้อไว้แล้ว
โอ้พ่อเราจะมองมองภาษาอะไรเนาะเองว่าคุณตา แม่ตาที่ว่า
อ่าวันนี้นะคะ ลูกน้องแล้วก็ทีมงานทีมงานช่างตั้มกกอกนะคะ กินของหวานอีกแล้วนะคะ <laughs> งานปูนงานหนักนะคะ
น้องสู้วัดน้ำหนักเหรอคะ
ครับใช่
โอ้ยพี่จะนอนไข้อยู่บ้านผมเพิ่งออกมา
ยังไข้อยู่ใช่ไหมนี่หายไข้หรือยัง
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็พอได้อยู่ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นวัดได้ค่ะ
พี่ไปฉีดวัคซีนนะใช่ไหม
วันที่สามแล้ว
โอ้ เข็มแรก
แม่
นะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วแหละสามวันแล้ว
ค่ะวันนี้วันที่สามแล้ว
ค่ะ
ช่างก็กำลังปรับ พื้นที่อยู่นะคะ
ทีมงานช่างตั้ม กินของหวานอีกแล้วนะคะวันนี้ ค่ะคุณนฤมลนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณมนัสคุณมนัชชานะคะ มันมานิชานะคะ ใส่รองเท้าบูทอยู่ค่ะพี่นุ้ยไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> น้องใส่เจ้าใส่โยมานี่ใส่โย <laughs> ค่ะ นะคะ เอาระดับเดียวกันกับของพี่เต่าทองนะคะ ให้เป็นพื้นพื้นเดียวกันเนาะ
คุณไปพูดแม่นางนะ มาอ้างที่มีเด็กแล้วมันจะลากไป เออว่าไงปะซอ ยกนางก็ ถ่ายคลิปเหรอ คิดว่าปะซอมาถ่าย ได้ยินข่าวว่าเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
ยูทูบเบอร์แต่ว่าในซองถ่ายแล้วก็ในซองไม่มีเวลาพูดพูดก็ไม่เป็น มาพูดแล้วก็ใครพูดอะไรก็ด่า
ยากับเก่งอยู่เด้ ยากับเก่งอยู่ตบมือให้ยานำแน่
พูดไม่เป็นแต่ถ้าใครมาใกล้แล้วมันจะเป็นอะไรที่มันไม่สุภาพ แต่ถ้าจะไลฟ์สดก็จะไลฟ์คนเดียว ไม่ใช่พูดแบบ
อืดเลย กินหลายก็อืดนะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นดูการทำงานเทปูนนะคะของ เอ่อทีมช่างนะคะกับช่างตั้มกกอกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ พอลลี่ ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ